สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมมอส BM Channel นะครับ เจอกันอีกครั้งครับกับเกม Coln Master วันนี้ผมจะมาเติมสปินนะครับ เติมสปินที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะครับ ถูกมากๆ ในราคาไม่ถึง100นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีสปินอยู่ 3,236 สปินนะครับ นี่ครับผมไปเติมเข้ามาแล้วท่านผู้ชม ผมเติมไปประมาณ 190 กว่าบาท ได้ 1,000 สปินนะครับ ก็คือถ้าเติม 500 สปิน ผมแนะนำว่ามันจะเป็นแบบจะได้อยู่ประมาณ 500 อย่างนี้แต่ว่างบไม่ถึง100จริงๆครับ ถูกที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปแอดลิงก์ครับ มันเป็นลิงก์สอบถามได้นะครับ แต่ผมเติมวันละ200นี่ สบายครับ ได้วันละ 1,000 สปิน ชิวๆครับ แล้วก็คนไหนที่ชอบแบบหัวร้อนอย่างนี้ ผมแนะนำแบบราคาถูกๆให้กันครับ ผมเห็นคนอื่นเติมเยอะ แต่ว่าคนนี้เขาเติมแบบถูกมากครับ ผมก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมหรือผู้ติดตามเนี่ยได้เติมบ้างว่าลิงก์นี้มันถูกจริงนะครับ ไม่โกงครับ เพราะว่าผมเนี่ยเห็นไหม เขาส่งมาผมเติมประจำนะครับ นี่ยังไม่หมดเลย มันมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย 4,218 สปินนี่ครับ นี่ผมขึ้นเรทราคาให้เห็นไหมครับ นี่ถ้าสนใจนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนก็เข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเข้าไปสอบถามก่อนครับ บอกว่ามาจากช่อง BM Channel หรือมาจากช่องผมครับ แล้วพี่เขาจะแบบ อ๋อ เขาจะรู้จักทันทีแล้วก็สอบถามครับว่าจะเติมราคาเท่าไหนเรทอะไรยังไงอย่างนี้ครับ วิธีการเติมยังไง เดี๋ยวพี่เขาจะบอกอีกครั้งนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกแค่ว่าสปินที่ถูกที่สุดนะตอนนี้ก็คือที่ผมใช้อยู่นี่ ราคาไม่ถึง100ผมบอกไว้เลย แค่500สปินนี่ราคาไม่ถึง100ครับ เด็กก็เติมได้ครับ ผู้ใหญ่ก็เติมดีก็แล้วกันนะ แต่
Wow.
คนที่ชอบแบบเติมสปินผมอยากจะมาแชร์ลงให้ทุกคนได้เห็นว่ามันถูกมาก ก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูครับ ในตอนนี้ อุ้ยนี่ผมจะปล้นคนนี้นะครับ เขามีตังอยู่22 ล้าน
Okay.
ดูนะครับผมจะปล้นคนนี้ผมกดคูณ40แล้ว มาครับ ปั่นไปเลย มาครับ ค้อน ผมว่ามัน drop ยากนะหมูนี่ กว่าเราจะได้นี่ผมว่าเราก็หมดเยอะนะครับ ถ้าสายฟรีนี่ผมว่าดาวคงจะไม่ทัน แต่คนไหน ที่อยากจะได้การ์ดนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปก็คือครบ 1,000 ซับอย่างนี้ได้หมูแล้วครับ ครบ 1,000 ซับผมจะแจกการ์ดนะครับ กับ ผู้ติดตามผมนะครับผมจะแจกการ์ด rare ก็คือใครอยากได้การ์ด rare ครับคอมเมนต์แล้วก็ทักส่งลิงก์มาให้ผมเลยครับ ผมจะแจกคนละ1ใบนะครับ โอ้โหคูณเท่าไหร่เนี่ยฟ็อกชี่30 ล้าน เป็น1โอ้โห 1,200 ล้าน ผมรวยแล้วครับ ผมรวยแล้วครับผมรวยแล้ว โอเคผมรวยแล้วครับพี่น้องผมรวยแล้วจังหวะนี้ใครก็ได้ต้องปล้นผมแล้ว1,600 ล้าน 1,600 ล้านท่านผู้ชมต้องสร้างแล้วครับอย่างนี้ต้องสร้างครับ มีตังค์แล้วต้องสร้างครับ ตอนนี้ผมมีดาวนี่ 2,800 เองนะครับก็คือ ผมจะ เล่นในสายฟรีมากกว่านะครับเติมเฉพาะอีเวนต์ถ้าผมจะแนะนำก็คือเติมเฉพาะเนี่ยอีเวนต์ที่เขากำหนดให้ ส่วนมากผมจะเติม แค่นั้นแหละครับแล้วก็นอกนั้นก็กดรับโค้ดปกติ ส่วนใครที่ชอบแบบเติมมากๆนี่ผมแนะนำลิงก์อยู่ข้างล่างผม ถูกมากครับ ก็ มีแค่นี้แหละครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ